นี่ก็เป็นสมุนไพรเกือบทั้งหมดอะค่ะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ทำให้สุขภาพดี
สวัสดีค่ะ คุณป้ามลฑานะคะรบกวนให้คุณป้าพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่นี่นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ดิฉันชื่อนางมลฑา พงษ์พิมลค่ะ ก็เกิดที่สมุทรสาครที่นี่เลยค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็เห็นความสำคัญของชุมชนนะคะ ก็ที่เราปลูกสวนสมุนไพรขึ้นมาเพราะด้วยความเจ็บป่วยอะค่ะ แล้วก็การเดินทางนี่ค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
ชาวบ้านจะออกจากบ้านไปไหนทีก็เดินกันเป็นหลายชั่วโมงอะค่ะ
อืม
แล้วก็บางคนก็ยากจนไม่มีเงิน
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าสมุนไพรเนี่ยข้างบ้านเราเนี่ยป่าชายเลนแล้วก็รอบบ้านเราเนี่ยล้วนเป็นสมุนไพรที่บรรพบุรุษเนี่ยตกทอดกันมาเป็นร้อยๆปีเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะเอาสมุนไพรเนี่ยกลับมาใช้สมุนไพรป่าชายเลนหรือรอบบ้านเราที่มีก็คือเหงือกปลาหมอ
ค่ะ ค่ะ
แก้น้ำเหลืองเสีย แล้วก็จะมีพวกใบเตยเป็นอโรมาหอมตะไคร้ใบเตยแล้วก็เกลือ
อืม
บ้านเราอยู่ชายทะเลเกลือเยอะเราก็จะใช้เกลือเนี่ยมาแช่เท้าและสมุนไพรอื่นๆเช่นมะกรูดเนี่ยค่ะที่เราใช้ในครัวเรือนเนี่ยค่ะเราก็สามารถเอาผิวมะกรูดเนี่ยมาซอยฝอยๆแล้วก็ตากแห้งเป็นยาดมได้
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ศึกษาว่าสมุนไพรที่เอามารวมกันหลายชนิดเนี่ยค่ะก็มารวมตำรับก็จะเป็นตำรับสมุนไพรง่ายๆ
ค่ะ
แล้วพอลูกสาวมาลูกสาวก็มาทำบรรจุภัณฑ์ให้สะดวกขึ้น
เป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะสะดวกขึ้นง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พกพาง่าย
อื
เอาติดตัวไปไหนก็ได้เป็นของฝากใครก็ได้ค่ะ
ม อันนี้นะคะก็คือทางโรงพยาบาลมหาชัยเนี่ยก็คือเราก็ได้สนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์จากสวนสมุนไพรแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำมอบของขวัญสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลมหาชัยในช่วงปีใหม่เพื่อเป็นการสนับสนุนจากภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยคือสวนสมุนไพรและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่ยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยเดิมจนถึงปัจจุบันเลยแล้วยังใช้พัฒนาความรู้และสินค้าที่เกิดจากเกษตรกรนะคะให้คนภายนอกเนี่ยได้รับรู้และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาใช้บริการทางโรงพยาบาลในช่วงปีใหม่นะคะจะได้รับของขวัญนะคะเล็กๆน้อยๆจากสวนสมุนไพรและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะพร้อมเป็น
ค่ะเราก็ที่ ค่ะ
gift voucher ตัวนี้นะคะจะเป็นซองน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพร้อมกับส่วนลดค่ายาค่าห้อง 10% จากโรงพยาบาลมหาชัยอีกด้วยนะคะก็คือถ้าคุณลูกค้าได้ส่วนลดตัวนี้ไปก็คือมายื่นได้ที่โรงพยาบาลมหาชัยเลยนะคะถ้ายังไงก็วันนี้ขอขอบคุณคุณป้ามลฑามากนะคะในการให้ความรู้กับโรงพยาบาลมหาชัยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ